สวัสดีครับวันนี้มารีวิวถั่วครับ ถั่วเขาเรียกว่าถั่วเบ ถั่วตะเบเนาะ นะครับออกฝักแล้วครับ ดอกสีเหลืองฝัก ฝัก อ่อนๆถ้าถ้าโตขึ้นมันถ้าใหญ่กว่านี้ก็ ประมาณสัก ห้านิ้วสี่นิ้วห้านิ้วนะ ยาวสุดละห้านิ้ว ครับ ถั่วชนิดนี้ก็ สมมติจะนิยมปลูกกันใน ชนเผ่ากะเหรี่ยงมากกว่า คนพื้นเมืองเขาไม่นิยมกัน เพราะว่ามัน กินสดอย่างนี้ไม่ได้นะมัน ต้องรอให้แห้ง แก่แก่ไม่พอนะ ต้องรอให้แห้งอีกแห้งสนิทเลย อาจจะมาเก็บไว้เก็บเมล็ดไว้ เอามาต้มกินในหน้าแล้งนะครับ ในในยามที่แบบ อาหารอื่นไม่ไม่มีแล้วนะ เก็บไว้ได้นานครับ สมมติจะเก็บไว้ในหน้าแล้งนะพอสองสามเดือนสี่เดือนได้ นะ ก็นิยมบริโภคกันใน ชนเผ่ากะเหรี่ยงกัน ถั่วเบ ถั่วตะเบ ถั่วตะเบครับ อ่า ก็นี้ก็ได้ประมาณสัก เครื่องนี้ประมาณได้ครับ ครึ่งลิตรมั้ง เอาไว้ ไอตอนที่แก่นะก็ต้มก็ได้ครับต้มต้มรับประทานเป็นอาหารว่าง ครับได้อยู่ ตอนต้องรอให้แบบว่าฝักนี่มันแก่แล้วสีออกสีเหลืองๆครับ อ่าต้อง กินได้เฉพาะเมล็ดครับขั้นไอเปลือกนี่มันแข็งนะแข็งมาก ครับผม อ่าถั่วตะเบก็รีวิวประมาณเท่านี้นะครับผม ปลูกได้เฉพาะ หน้าฝนครับผมสวัสดีครับ